สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี Tong Biotec ครับผมนะครับนะวันนี้นะครับนะอยู่กับฟาโลนะครับนะลูกชายของปาเกียวนะครับนะเป็นปาเกียวบวกกับลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์นะครับนะตัวนี้นะต้องบอกเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นตั้งเมื่อคืนครับแบบโอ้ต้องตอนตื่นเช้ามานี่ต้องมารีบมาแต่เช้าเลยนะครับนะเป็นงัวทีแบบนะสวยครบมากนะครับนะเป็นงัวทีดั้งคมนะครับนะกระบาลบนดีมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ
และเน้นนี่เลยนะครับนะ ดูใบครับนะใบสวยมากเป็นงัวที
ไม่ต้องไปถึงอาหรับอิมิเรตส์นะคะได้ดูใบแน่นอน
่ ครับนะเป็นงัวที่ ใบอ่อนใบบางมากครับนะสำหรับ
ป่า
ฟาโลนะครับ
ค่ะ
อุ้ยนะใบย้วยย้วยสวยสวยนะใบเปิดกว้างรับแขกดีมากครับนะหูยาวเป็นแขนนะตัวนี้นะครับนะ
ไหนดูซิ
นะหูยาวเป็นแขนครับนะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้งอศอกนะคะนี่คือไม่ได้งอศอกด้วยค่ะ
ไม่ได้งอครับนี่เลยนะครับนะหูยาวเป็นแขนนี่เลยนะฮะ ดั้งคมกริบ ดั้งบางนะเป็นงัวที
ให้เบิ้งห่างๆค่ะ
ดั้งดั้งดั้งบางมากครับนะนี่เลย
อันนี้เบิ้งห่างๆเด้อบัดนี้ว่าเบิ้งหน้า
รูปแห้งว่าได้เดี๋ยวมันบาดมือผมนะครับนะ
<laughs> คมข้างหลาย
นะ แมนแล้วก็กระบาลบนดีมากครับนะกระบาลกว้างครับ เป็นงัวกระบาลใหญ่ครับนะครับกระบาลใหญ่กระบาลนะกระบาลกว้างมากครับนะนี่ขนาดเขายังไม่ออกนะกระบาลยังขึ้นขนาดนี้นะครับนะถ้า
ค่ะ สิบห้าเดือนค่ะ ตอนนี้
อายุแค่สิบห้าเดือนตัวนี้นะครับนะ
มา
หูยาวเกลียวเลยครับ หล่อจริงครับปากบนข้อปากล่างชัดเจนตัวนี้นะครับนะดั้งคมกริบนะดูเนื้อตัวนะครับนะดูการยืนนะฮะแข้งขาใหญ่มากนะ
ค่ะ
นะแม่เป็นสายแดงกาฬสินธุ์แสดงว่าแม่ต้องตัวตัวใหญ่มากครับแม่เขา
ถ้าได้อยู่ครับ
นะครับนะ
โอ้โห
นะใหญ่โตมาก
อ่ะพี่ต้องลองไปยืน ยืนตรงนี้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เทียบ
อ่ะให้เห็นนะคะ เดี๋ยวคุณจันจะ ให้ให้ดูนะคะ อันนี้คือกล้องระดับสายตานะคะ ห้าเดือนสิบห้าเดือนนะคะ อันนี้คือตัวสูงเหมือนกัน
โตมโหฬารมากครับต่อไปอนาคตนะตัวนี้นะครับต่อไปวัวยักษ์
ค่ะ ค่ะ
นี้นะโครงสร้างร่างกายดีมากนะกล้ามเนื้อนะครับนะ ผู้หางดำสนิทนะยาวลากพื้นครับนะนี่กีบขานะแข้งขานะครับนะ ต่อไปนี้ตัวนี้วัวยักษ์อีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
วัวยักษ์ นะกระทู้ขาดีมาก นะกระทู้ขาแข็งแรงข้อเท้าแข็งแรงมากตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ต้องติดตามนะตัวนี้ต้องนะต้องจำชื่อไว้เลยนะครับนะตัวนี้
เจ้าฟาโลนะคะ
เจ้าฟาโลนะครับนะ เป็นวัวที่ นะหล่อเหลามากนะหน้าหล่อเลยตัวนี้
ค่ะ
สำหรับวัวหนุ่มนะครับแค่อายุแค่สิบห้าเดือนนะ นะตัวนี้อยู่ที่ฟาร์มอะไรนะครับนะ
ยีวุฒฟาร์มครับผม
ยีวุฒฟาร์มนะครับนะ
ยีวุฒฟาร์มนะคะสวัสดีค่ะพี่
ยีวุฒฟาร์ม สวัสดีครับผม
<laughs>
โอ้เนี่ยมันช่าง นะหล่อเหลา
ค่ะ
เอาการอะไรได้ขนาดนี้เพียงนี้ครับนะสำหรับเจ้าฟาโรห์นะที่จะติดตามนะครับนะตอนนี้ติดตามนะครับ
สายหูเรารู้กันเนาะ
นะสายหูเรารู้กันนะ
สายหูเรารู้กันนะคะ
ใบอ่อนใบบางมากนะครับทรงสวยนะครับแล้วก็เป็นวัวที่เชื่อง
ไหนลองลองลองกำไม้เบิ่งดู มานะโอ้โห
ทรงสวยครับนะสายหูเรารู้กันจริงๆตอนนี้นะดั้งนี้แบบ คือแบบนี้เขาเรียกว่าสัตว์ดั้งสั่งมาเกิดครับ โอเค
ค่ะ
นะครับ กันดั้งสั่งมา
ค่ะ
หล่อเหลาเอาการต้องต้องติดตามนะสำหรับเจ้าฟาโรห์นะครับนะ
ถ้าสนใจเยี่ยมชมฟาร์มได้ไหมคะ
ได้ครับนะอยู่ที่ไหนนะครับพี่
ยินดีต้อนรับเลยครับยินดีต้อนรับ
ขอเบอร์ได้ไหมคะ
ศูนย์แปดสี่ครับหกหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าครับผม
ขออีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ศูนย์แปดสี่หกหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าครับ
อ่า โอเคนะคะ ยีวุฒฟาร์มนะคะ
เจ้าฟาโรห์นะครับฝากติดตามด้วยครับ
เจ้าฟาโลโอเคค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ